ครับสวัสดีครับผมต้อมพอเพียงนะครับมานะครับวันนี้นะครับจะไปเร็วๆกันนิดนึงนะเพราะว่ามัน save ได้แค่10 นาทีนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการตั้งจุด mark ที่ลูกเบี้ยว หรือภาษาอังกฤษก็คือ camshaft timing นั่นแหละ นะครับใน OS เท่านั้นนะคลิปนี้เฉพาะใน OS เท่านั้นไซโตะเดี๋ยวมาทำอีกคลิปหนึ่ง นะครับแต่กล่าวอ้างนิดนึงนะครับเครื่องที่ต้องการตั้งวาล์วคืออย่างนี้เครื่องที่ใช้งานอยู่ตลอดเวลาแล้วใช้งานปกติแล้วเราอยากลองตั้งวาล์วเนี่ย ไม่ต้องมาดูจุดนี้นะเพราะมันตั้งถูกมาแล้ว คลิปจุดนี้มันสำหรับคนที่ถอดหรือเครื่องถอดลูกเบี้ยวชุดนี้ออกมานะครับแล้วใส่ลงไปใหม่มันต้องใส่ให้ถูกถ้าใส่ไม่ถูก จังหวะมันผิดนะครับดูดอัดระเบิดดูดอัดระเบิดคลายมันจะเพี้ยนทันที นะไปเร็วๆนะครับ ช่วงหลังมีสมาชิกผิดพลาดกันเยอะนะครับก็เลยจะนำคลิปนี้มาเป็นคลิปวิทยาทานกันลองไปปรับใช้ดูนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือลูกเบี้ยวของ OS นะครับทั่วไปนะครับ โอเคนะครับไปเร็วๆนิดนึงนะลูกเบี้ยว OS เนี่ยถ้าผมดูมันจะมีจุด mark มันก็คือจุดนี้เห็นไหมครับจุดที่เป็นเส้นเห็นไหมครับกับจุดอย่างนี้ จุด mark ที่เป็นขีดอย่างนี้จะมีในรุ่นใหม่ๆก็คือพวกตระกูลอัลฟาตระกูล V ทั้งหมดนะครับแต่รุ่นเก่าๆจะเป็นจุดแบบนี้ซึ่งจุดแบบนี้จะสังเกตยากกว่า จุดแบบนี้นะครับจะสังเกตยากกว่า นะ ไปเลยครับ คราวนี้มาเริ่มการตั้งเลย ก่อนการใส่ลูกเบี้ยวทุกครั้งเนี่ยคุณจะต้องนะครับ จะต้องให้ตำแหน่งลูกสูบอยู่ศูนย์ตายบนตลอดการตั้งตลอดการใส่ลูกเบี้ยวนะห้ามพลาดนะครับตรงนี้ก็คือเอาตัว mark ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ลูกเพลาข้อเหวี่ยงมันก็จะขึ้นสุดยันลูกสูบขึ้นไปบนสุดแบบนี้ ตามรูปเลยนะครับตลอดเวลาการที่ใส่ลูกเบี้ยวนะครับ เสร็จปุ๊บรูปนี้ข้ามไปก็ใส่ลูกเบี้ยวลงไปครับใส่ลูกเบี้ยวลงไป พอใส่ลูกเบี้ยวไปปุ๊บนะครับจะต้องได้ตามรูปเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีสังเกตอีกทีนึงนะอันนี้เราดูก่อนเพราะถ้าคุณ สมาชิกถามว่าเอาจุดนี้ไว้ล่าง หรือไว้บน แบบไหนถูกดูนะครับแต่ลูกสูบตายบนนะลูกสูบยังตายบนตลอดนะจุด mark อยู่ข้างบนตลอดนะครับเห็นไหมใส่แบบนี้ก็ได้ใส่แบบนี้ก็ได้จะเอาจุดไว้ล่างหรือเอาจุดไว้บนก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดนะย้ำก่อนเลยว่าไม่ผิดนะเพราะอะไรเพราะเวลาที่คุณหมุนตัวจับใบเนี่ยไปหนึ่งรอบสมมติว่าคุณตั้งไว้ล่างตอนที่คุณตั้งนะ คุณหมุนไปหนึ่งรอบมันก็ไปบนครับอย่างรูปนี้เลยมันก็จะไปอยู่ข้างบนหมุนไปอีกหนึ่งรอบปุ๊บมันก็จะตกมาข้างล่างเอ้ยโทษทีตกมาข้างล่างอย่างนี้ หมุนอีกหนึ่งรอบมันก็ไปอยู่บนหมุนอีกหนึ่งรอบมันก็มาอยู่ล่าง ซึ่งการเอาจุดไว้บนหรือไว้ล่างไม่ผิดนะแต่จะต้องตั้งศูนย์ตายบนตลอด แค่นั้นคือจบนะครับแล้วให้เอียงตามรูปถ้าเกิดไว้ล่างก็ต้องเอียงขวาถ้าไว้บนต้องเอียงซ้ายนิดๆแต่ตามรูปเลย นะครับคราวนี้มาดูจุดสำคัญ จุดสังเกต จุดสังเกตว่าเราจะมองอย่างไร ผมขอใช้โปรแกรม Paint นะครับตัวนี้ดูนะครับรูปนี้ชัดเจนที่สุดละรูปนี้นะครับดูนะ รูปนี้ถูกนะครับถูกต้องรูปซ้ายนะรูปขวาคือผิดนะครับดูวิธีสังเกตครับให้สมาชิกนะ ผ่าครึ่งลูกเบี้ยวโดยการให้จุด mark เนี่ย เป็นจุดตัด ดูนะครับฝั่งซ้ายถูกฝั่งขวาผิดนะครับดูแบบไหนตัดแบบไหนดูนะครับหารครึ่งครับให้มันจุดกลาง ดูนะครับให้มันจุดกลางหารครึ่งลูกเบี้ยว ดูนะผมจะหารครึ่งแป๊บนึงนะครับ มากไปแป๊บนึงนะมากไป อ่ะเห็นไหมครับ มากไม่ได้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะไม่ได้ อ่ะ เห็นไหมครับ ให้มันตัดอย่างนี้แล้วดูรูปนี้มันผิดยังไงดูนะครับ มากไป แป๊บหนึ่งนะครับนะดูเลยเรื่อยๆบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอย่างนี้ได้โอเคนะอย่างนี้ได้อย่างนี้ดูนะครับเห็นไหมครับ คุณสมาชิกจะเห็นเลยว่าถ้าคุณสามารถแบ่งครึ่งกลางของลูกเบี้ยวได้ คุณจะรู้เลยว่าอ๋อเฮ้ยมันผิดจริงไหม ฝั่งซ้ายถูกฝั่งขวาผิดเพราะอะไร คราวนี้ วิธีการสังเกตคือพอเราได้ครึ่งอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ดูนะผมจะขีดเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาดูนะครับเวลาที่คุณสังเกตปุ๊บมันจะต้อง ดูนะครับอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ เวลาอย่างนี้ผิดนะเห็นไหมครับแล้วเวลาถูกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะอาจจะเพี้ยนๆนิดๆนะอาจจะแค่สังเกตดูเฉยๆนะครับ นะครับ สังเกตไหมครับ โอเคไหมครับเห็นไหมคุณถ้าคุณสามารถตั้งเส้นได้เหมือนในรูปนี้คุณจะรู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิด อย่างนี้นะครับถ้ามันเอียงเยื้องออกมาด้านนอก ดูนะ แกนวาล์วนิดนึงแบบนี้ถือว่าถูกนะสมาชิกดูดีๆแต่ถ้ามันเยื้องเข้ามาในเครื่องแบบนี้เห็นไหมปลายเส้นเนี่ย มันเลี้ยวเข้ามาในเครื่องแบบนี้ผิดทุกอย่างเลยผิดเลยทันทีแต่มันจะต้องเยื้องออกมาให้อยู่ นอกฟุตหลอดอย่างนี้ตามรูปเห็นไหมฮะนิดนึงนะเยื้องออกมานิดนึงอย่างนี้ถูกต้อง นะครับนี่คือจุดสังเกตนะวิธีการสังเกตอันนี้ผมคิดมาเองนะเพราะผมเคยผิดเรื่องนี้มาเยอะมาก ผมไปเถียงกับไม่ได้เถียงหรอกแค่ผมไม่เข้าใจว่าผมมองอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ถูก มองอย่างตัวรูปไปขวาแต่เอาเข้าจริงๆพอมานั่งตีเส้นจริงๆโอ้มันผิดจริงๆ นะครับสรุปว่าแบบนี้แบบซ้ายถูกนะแบบขวาผิด นะครับนี่คือจุดสังเกต ให้สมาชิกลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาอ่ะ 6-7 นาทียังเหลือเวลา3 นาทีนะนี่เป็นจุดสังเกตที่ต้องระวัง นะครับสมาชิกผมบอกเลยช่วงหลังก็อยู่ดีขึ้นนะสมาชิกคือกล้าที่จะรื้อเครื่องแล้วก็ กล้ารื้อกล้าประกอบกล้าใส่ดูบ้างก็เห็นสมาชิกหลายท่านก็ดีครับดีขึ้นแต่ว่านี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือ ผมก็ทำเหมือนที่ผมทำในคลิปนี่แหละ ผมไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่าสมาชิกเนี่ยบางท่านเนี่ยทำแล้วตั้งลูกเบี้ยวผิดมา ส่วนมากจะขวาส่วนมากจะผิดขวาอ่ะเดี๋ยวพูดอีกนิดนึงนะ ถ้าคุณตั้งตามรูปนี้คือเอาจุดไว้ล่างแล้วเยื้องขวาออกมาทางขวาตามรูปนี้นะครับเส้น จะเอียงเข้ามาทางซ้าย เส้นปลายเส้นจะเอียงเข้ามาหาแข้งเครื่องแบบนี้ นะครับอาการนี้ผิดนะผิดแบบนี้มันจะทำให้เครื่องมันเร่งรอบปี๊ดไม่ได้ มันจะได้ที่ประมาณ 5-6,000 รอบแล้วมันก็จะดับมันจะจูนไม่ได้เลยปี๊ดคุณจะลีนยังไงก็จะไม่เกิน 5-6,000 รอบจะได้อยู่แค่นั้น นี่นะครับแต่ถ้าเกิด คุณ นี่นะอีกเส้นหนึ่งนะ เอียงผิด มาทางซ้ายก็คือเอาจุด mark มาอยู่ทางซ้ายเอียงทำมาทางซ้ายมากเกินไป อาการนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะและคิดว่าไม่ผิด อาการนี้จะทำให้เครื่องยนต์ของคุณสตาร์ทไม่ติดเลยมันจะดูดเป็นอัดอัดเป็นดูดมันจะย้อนหมดเลย ปั่นน้ำมันน้ำมันจะไม่เข้าคาบูเลย นะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้กัน นะครับนำมาบอกกันเอ้า8 นาทีเหลือเวลา2 นาทีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมบรรยายเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการ ในเครื่องยนต์4จังหวะนะถ้าจังหวะนี้ผิด ทุกอย่างจะเพี้ยนไปหมดนะครับแต่ถ้าเอาจุดมามากมาตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงนะแต่ถ้าเกิดผิดส่วนมากสมาชิกจะผิดกันแค่ mark เดียวแหละส่วนมากนะจะผิดแค่ mark เดียวจะผิดไม่เยอะหรอกนะครับซึ่งตรงนี้ลองนำไป ปรับใช้ดูนะครับผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับสมาชิกที่อยากลองรื้อเครื่อง4จังหวะแน่นอน นะครับนะถือว่าเป็นความรู้กันมาแชร์กันนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คนคลั่งบินผมด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจให้ความรู้ผมนะครับกลุ่มคิดบันซ่านะครับที่ผมทำไว้เพราะว่าบางอย่างผมไม่ได้เอาไปลงใน ผมไม่ได้ไปลงใน YouTube ทั้งหมดนะครับบางอย่างคลิปมันไม่ยาวบางอย่างมัน บรรยายด้วยอย่างอื่นอ่ะ ก็เลยอยากให้สมาชิกลองมาดูในเพจความรู้ผมด้วยนะครับเกิดเสริมเข้าไปให้ประสบการณ์ให้ความรู้มันแน่นขึ้นนะครับก็ลองดูกันนะครับในคลิปนี้นะโอเคครับผมขอบคุณสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณสมาชิกที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเดี๋ยว ผมคิดก่อนนะครับซึ่งผมเตรียมไว้หมดแล้วล่ะว่างๆเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วก็จะลงแชร์ให้สมาชิกนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ